ท่านผู้ชมครับวันนี้หลวง Phra Sangkom พาคณะมาเยี่ยมคุณแม่คุณยายยายบัวผัน คุณยายบัวผัน โคก
ต้นหนึ่ง
หนองนาธนาคารน้ำที่ท่านให้ชื่อว่าไร่ตามฝันฟาร์มปันสุขครับท่านผู้ชม โอ้ยพ่วมแล้วเดือนหนึ่งมันคืองามเถอะแม่
ฝนตกเพิ่งได้สิบสองวัน
ถามคุณยาย นี่เห็นบ่เป็นยังไงงามบ่
โอ้โห ก็
ดีใจบ่ถามซื่อๆดีใจ
โอ้ยดีใจจ้างามก็งามงามแต่เขียวเขียวแต่ว่ามันบ่ทันเป็นลูกมาทำหน้ามาทำนะจ้าเนาะ
โอ้ยกระพ่วมเดือนเดียวนึงเนาะเว้าหาอืมท่านผู้ชม
เออเดือนหนึ่ง ฝนตกก็เพิ่มจะได้สิบมื้อจ้ะ
โอ้ยครับอ่อนซ่อนมาสิพายางมาเบิงนี่งามหลาย
ไปพูดก็ได้
ไปไปท่านผู้ชมครับ คุณพ่อเริ่มปลูกกล้วยได้เดือนเดียวเองท่านผู้ชมครับ ไร่ตามฝันฟาร์มปันสุขนะที่ทีมงานศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ได้มาขุดให้นะครับในราคาที่ reasonable price ราคาเป็นกันเองที่สุด ตอนนี้คุณแม่ลงมะฮอกกานีนะครับ
จ้า
ลงมะฮอกกานีลงต้นไม้ครับโอ้ยที่สำคัญทำห้องน้ำไว้ด้วยอืม
พยุง พยุงก็มี
พยุง
มีของดีด้วยกำลังเกิด
อ่าเอออย่าบอกผู้ใดเด้อเดี๋ยวเขาสิมาเอาในต้นละล้านพุ่นได้นี่ <laughs> กล้วยด่างเพิ่นพี่น้องครับอืมครับครับ
มีของดีด้วยขึ้นมาแล้ว
อืมครับครับนี่คุณพ่อแฮปปี้มากครับโอ้ยงามหลายงามหลายผู้ชมครับ
อ่ามะมะพร้าวนี่ลูกลูกละเอ่อสี่สิบ